นี่นะคะ หนูก็กำลังจะระบายตัวสีเหลืองนะคะ เลยเส้นอีกแล้วนะคะ
ตอนนี้หนูกำลังระบายหน้าสีเหลืองทับตาไปเลยค่ะเพราะมันยากมาก
สวัสดีค่ะเตยตองขิงค่ะ
สวัสดีค่ะเตยตองขิงค่ะวันนี้เราจะมาระบายสีกันนะคะ วันนี้พบกับคุณเป็ดด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเป็ดเก็บก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันนะคะ ก่อนอื่นเตยขอแกะก่อนนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มีแท่นวาดรูปนะคะ แล้วก็มีสีนะคะ แล้วก็มีพู่กันนะคะ
เดี๋ยวเราจะตั้งค่ะตั้งอย่างนี้
เอาออกยังไงอะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
โอ้กลัวมันหักช่างมันเถอะ
มันติดเลย
เราจะมาแนะนำสีก่อนนะคะ
มีทั้งหมด4สีนะคะ อันดับแรกคือสีดำ สีฟ้า สีเหลือง สีชมพูนะคะ
หนูคิดว่าเอาอันนี้ระบายสีกับเพื่อนก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะระบายไม่ได้คงยากมากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มระบายสีกันเลยนะคะ ระบายตามรูปนี้ อันนี้ลองเดี๋ยวมันเลอะ
น้องตัวขาดไปแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้า
แกะไม่ดีเอง จุ่มชี่จุ่ม สี เหลือง
นี่นะคะ หนูก็กำลังจะระบายตัวสีเหลืองนะคะ เลยเส้นอีกแล้วนะคะ
ตอนนี้หนูกำลังระบายหน้าสีเหลืองทับตาไปเลยค่ะเพราะมันยากมาก เลยระบายทับตาทับคิ้วเลยค่ะ
มันมีคิ้วเหรอ
มี จิบจิบจิบ น้องหน้าเหลือง จิบ
อ้าวเลอะ ไม่เป็นไร
ตัวสี
ระบายหน้าระบายหน้า
ตัวต้องสีเหลืองตัวต้องสีเหลือง จิบ ดู
โอเค
เราจะทำพยายามให้มันเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยดีกว่า เพราะตัวจะได้สีเดียวกันค่ะ แล้วก็ วาดระบายสีไหนต่อสีฟ้าก็แล้วสีฟ้าน่าจะดูง่าย
อุ้ย
ระบายไปเลย สีฟ้ามีตรง มีสีเหลืองด้วยเหรอ ระบายสีเหลืองใหม่ก็แล้วกัน
ตอนนี้กำลังระบายตรงดาวนะคะ เพราะว่าระบายตรงพระจันทร์เสร็จแล้ว
โอ้ย ทำไมระบายยากจัง ต้องระบายออกนอกเส้นไหม
ออกมากเลย
ของเขาก็ออก สีเหลืองเขาก็ลืมระบาย ต้องระบายถึงไหนแล้ว
ระบายสีเหลืองก่อน ก็
เขาลืมระบายสีเหลืองอ่ะ
ระบายสีอื่น นี่ค่ะ
โอ้ยยากแท้
เราจะชงชากันนะคะ
ใส่ชาสีอะไรดีคะ
ชาสีเหลืองค่ะ
โอเคค่ะ น่าอร่อยดีนะคะ
นี่ค่ะชาของเรา
ทำไมต้องตัดชาสีเหลืองขนาดนั้น สีเหลืองค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะระบายสีฟ้าตรง ส่วนของกางเกงค่ะ
เราจะเติมหน้าตาให้กับน้องด้วยเพราะเรา ระบายสีทับตาเฮ้ยไม่เติมดีกว่าถ้างั้นเดี๋ยวมันเลอะเทอะ เลอะปุ๊บเป๊ะ
ต้องกลับมาระบายสีนี้เหมือนเดิมนะคะ
อุ้ยลืมระบายสีเหลืองตรงดาว เราจะชงชาอีกแล้วนะคะ ชาเป็นสีอะไร
ของเขาชาสีขุ่น เขาไม่เรียกว่าชานะ เรียกว่ากาแฟ กาแฟสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
ฉันจะไม่เป็นกาแฟ ฉันจะเป็น
ใช่
สีรุ้ง
มันตอนเป็นชาเขียว ก็ ระบายสีชมพูนะคะ สีดำคือไม่ต้องใช้เลย
เราจะระบายของโพนี่ต่อด้วย ชงชาสีเหลืองจะนำแล้ว
อ้าว เขามีสีเหลืองมาตรงระบายจุดๆดีเหรอ
ต่อไปก็สีชมพูนะคะ อยากให้ผมสีชมพู ทำไมมันระบายยากมาก
เขาน่าจะเสร็จก่อนตองแน่นอน หรือไม่ตองก็เสร็จก่อนเขาอะ เราระบาย ทีละสีทีละสีแล้วก็ล้าง
ไปไปนะสีฟ้าอย่าตาม
มันยังไม่เสร็จเอ้าเลอะอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
ตอง
ว้ายตก
เราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเหลือก้อนเมฆค่ะ
ตอง อย่าชนสิชนแล้วมันเลย
อันนี้เราจะไม่เอาผ้าหน้าปกเหมือนนะคะ เราจะเอาตามจินตนาการตัวเองค่ะ ถ้าไม่สีดำได้ไหมอยากได้สีดำอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เลยใช่ปะ
อือฮึ
แบบฝนตกเหรอ ใช้สีฟ้าก็ได้ตามในนั้น สีดำไม่รู้ว่าทำอะไร เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเสร็จเร็วจัง ระบายทับดาวเลยค่ะ กับตัวเอง ต้องระบายสีชมพูตรงหัวใจเล็กๆก่อนเราจะระบายทับดาวเลยนะคะ ไม่รู้จะระบายดาวทำไม เย้ เฮ้ย เขาอุตส่าห์ทำมาดีๆวาดออกมาจะสวย ต่อไปสีเหลืองเขาน่าจะเสร็จก่อนต่อฉันเสร็จแล้ว เราก็จะเสร็จแล้ว อ๋อเดี๋ยวค่อยเติมดาวตรง เราจะชงชา เสร็จแล้วสีชมพูมักจะไม่ค่อยดี
แต่ว่าสงสารสีดำใช้นิดนึงก็แล้วกัน
เขียน จิ๊บจิ๊บจิ๊บแค่นี้พอค่ะ เราจะ ใช้สีดำเป็นเขียนชื่อนะคะ
เราไม่ได้เขียนหรอก
เราวาดรูปเองเขียนแค่ ตัวทีพอค่ะ
ทางตอนทีใหญ่หรือทีเล็ก
ทีใหญ่ งั้นเราทีเล็ก ทีต้องตัว ใหญ่
ทีเล็ก มีตัวนี้ด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จึ๊บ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 วะ
ของตองก็จะเป็นทีใหญ่นะคะ
ของเตยก็จะเป็นทีเล็กนะคะ
เดี๋ยวเราจะวาดอะไรเพิ่มเติมก่อนเพื่อจะได้ไม่โล่งเกินไป
ลองระบายจุดกลมๆแล้วก็มีปาก เหมือนเขาดิจุดกลมๆมีปากเหมือนเขา
สงสารสีชมพูก็จะ ทำเป็นค่ะ ทำไม ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ใช้ละ ก็ตกแต่ง
เสร็จแล้วรอแห้ง
มันพุ
เติมสีเหลืองนิดนึง เริ่มเลยอ่ะโอ้ย พอแล้วพอแล้ว
ได้แล้วค่ะก่อนที่มันจะเละมากกว่านี้ แล้วเราก็เริ่มใส่ขาตั้งนะคะ พอให้มันแห้งก็พอค่ะ
นี่ค่ะ
ติดสีด เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้แต่อธิบายก่อนนะคะ
ก็คือเขาก็จะมีสีฟ้ากับสีเหลืองนะคะ แล้วผมของน้องโพนี่นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้ก็เป็นสีฟ้าแล้วก็ชมพูนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสีฟ้ากับสีเหลืองแล้วก็ชมพูนะคะ
ของหนูนะคะก็จะเป็นเขา สีเหลืองแล้วก็พระจันทร์สีเหลืองก็ดาวแล้วก็วุ้งวิ่งวุ้งวิ่งสีเหลืองนะคะก็ตัวก็สีเหลืองก็ดาวตรงก้อนเมฆก็สีเหลืองค่ะแล้วก็ส่วนสีฟ้านะคะก็จะระบายเป็นตรงก้อนเมฆกับ กางเกงนะคะก็ตรงผมนะกับหางนะคะก็จะเป็นสีชมพู
ผ้าห่มไม่ใช่กางเกงผ้าห่ม
มันก็เป็นกางเกงแล้วก็ตรงรอบๆนะคะก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็เขียนตัวทีเป็นของตองด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย